สวัสดีครับ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าติดตามมาก ๆ เลยนะครับ คือการกลับไปดวงจันทร์อีกครั้งในยุคนี้ มันไม่เหมือนยุค Apollo เลยนะ
ใช่ค่ะ คนละเรื่องเลย ตอนนี้ผู้เล่นเยอะมากทั้งรัฐบาลทั้งเอกชนจากทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยทั้งรายงานภาพรวมทั้งข้อมูลภารกิจล่าสุดวันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่า ภาพรวมการแข่งขันตอนนี้เป็นยังไง ใครทำอะไรบ้าง แล้วไอ้แนวคิดฐานทดสอบบนดวงจันทร์เนี่ยมันไปถึงไหนแล้วในปี 2025 นี้
สถานการณ์ตอนนี้มันเข้มข้นจริง ๆ ค่ะ เรียกว่าเป็นสงครามเย็นอวกาศยุคใหม่ก็ได้นะ แต่รูปแบบมันซับซ้อนกว่าเดิมเยอะเลย
ครับ ที่ว่าซับซ้อนนี่คือมันมีขั้วอำนาจเกิดขึ้นมาชัดเจนเลยไหมครับ
ค่ะ หลักๆ ตอนนี้ก็พอจะแบ่งได้เป็น 2 ขั้วใหญ่นะคะ
ครับผม
ขั้วแรกก็คือ Artemis Accords ค่ะ อันนี้นำโดยสหรัฐก็คือ NASA นั่นแหละ
อ๋อ ที่มีพันธมิตรเยอะ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เน้นความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นหลักเลย ตอนนี้น่าจะ 54 ชาติได้แล้วมั้งคะ ญี่ปุ่น ยุโรป อินเดีย มีหมดเลย แล้วจุดเด่นมาก ๆ คือเขาเปิดให้เอกชนเข้ามามีบทบาทสูง ผ่านโครงการอย่าง CLPS
CLPS ที่ส่งของไปดวงจันทร์
ใช่ค่ะ Commercial Lunar Payload Services เป้าหมายใหญ่ของเขาคือสร้างการตั้งถิ่นฐานแบบยั่งยืนบนดวงจันทร์ เพื่อจะไปดาวอังคารต่อ
ฟังดูเปิดกว้างดีนะครับ เน้นเครือข่ายเยอะๆ แล้วอีกขั้วล่ะครับ จีนรัสเซียเขาเป็นยังไง
อีกขั้วก็คือ International Lunar Research Station หรือ ILRS ค่ะ อันนี้นำโดยจีน CNSA กับรัสเซียเป็นหลัก
อ๋อสองประเทศนี้จับมือกัน
ค่ะ แนวทางนี้จะต่างกันนิดหน่อยคือ จะเน้นบทบาทรัฐเป็นศูนย์กลางมากกว่า เป้าหมายคือสร้างสถานีวิจัยถาวรเลยนะ ที่ขั้วใต้ดวงจันทร์ ตอนนี้ก็มีพันธมิตรอื่น ๆ เข้าร่วมบ้างประมาณ 17 ชาติองค์กรอะไรแบบนี้ค่ะ ปากีสถาน อียิปต์ก็มี
โห แสดงว่านี่มันไม่ใช่แค่แข่งกันเรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวแล้วสิครับ เหมือนแข่งกันวางกฎกติกาสำหรับอนาคตบนนั้นเลย
นอกจากสองขั้วนี้ก็ยังมีผู้เล่นที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ อย่างอินเดีย ISRO เนี่ย
อ๋อ แชนดรายาน 3 ที่ลงจอดสำเร็จ
ใช่ค่ะ สุดยอดมาก ลงจอดใกล้ขั้วใต้ได้ แถมขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่าด้วยนะ ตอนนี้ก็มีแผนจะทำ LUPEX ร่วมกับญี่ปุ่นอีก
ญี่ปุ่นนี่ก็เพิ่งมี SLIM ใช่ไหมครับ ที่ว่าลงจอดแม่นมาก
แม่นมาก ๆ ค่ะ ญี่ปุ่นจักซ่านี่เขาเก่งเรื่องเทคโนโลยีความแม่นยำสูงจริงๆ SLIM นี่ฉายา Moon Sniper เลยนะ ลงจอดคลาดเคลื่อนไม่เกิน 100 เมตรเองค่ะ ซึ่งมันสำคัญมากนะสำหรับการเลือกที่ลงจอดในอนาคต
ครับ แล้วทางยุโรป ESA ล่ะครับ เห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Artemis ด้วย
ค่ะ ยุโรป ESA เป็นพันธมิตรหลักใน Artemis เลย สร้างส่วนสำคัญให้ยาน Orion สร้างส่วนของสถานี Gateway ด้วย แต่เขาก็พยายามพัฒนาของตัวเองเหมือนกันนะ อย่างยานขนส่ง Argonaut เพื่อให้มีอิสระมากขึ้น
กลับมาที่เอกชนนิดนึงครับ โครงการ CLPS ของ NASA ที่อาจารย์บอกว่าสำคัญมาก มันทำงานยังไงนะครับ คือ NASA จ้างเฉยๆ หรือว่า
อ๋อ CLPS นี่น่าสนใจมากค่ะ คือมันเป็นแนวทางที่ NASA เขาเรียกว่ายอมรับความเสี่ยงสูงในช่วงแรก คล้ายๆ ลงทุนในสตาร์ทอัพเลย
ครับครับ
ให้บริษัทเอกชนพัฒนาแล้วก็ส่งยานลงจอดพร้อมอุปกรณ์ไปดวงจันทร์เองเลย มีทั้งที่พลาดไปเลยอย่าง Peregrine ที่เรารู้กัน หรือที่สำเร็จบางส่วนอย่าง IM-1 ที่ลงจอดได้แต่เอียงไปหน่อย
อือหือ
แล้วก็มีที่สำเร็จดีอย่าง Blue Ghost ของ Firefly คือหัวใจมันคือการเดิมพันว่าให้เอกชนแข่งกันทำแบบนี้แหละ มันจะเร่งให้เกิดตลาด เกิดระบบนิเวศเชิงพาณิชย์บนดวงจันทร์ได้เร็วกว่ารอรัฐทำเองทั้งหมด
เข้าใจแล้วครับ เป็นแนวคิดแบบล้มเร็ว เรียนรู้เร็ว เพื่อเร่ง speed
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วโครงการหลักอย่าง Artemis เองล่ะครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าเลื่อนๆไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีการเลื่อนกำหนดการ Artemis 1 ที่เป็นยานเปล่าโคจรรอบดวงจันทร์น่ะสำเร็จดีนะคะ แต่พอเขากลับมาตรวจสอบยานโอไรอันพบว่าแผ่นกันความร้อนมันสึกหรอเยอะกว่าที่คิด
อ้าวเหรอครับ
ก็เลื่อนไปเป็นน่าจะต้นปี 2026 แล้วค่ะ
งั้นอาร์ทิมิส 3 ที่จะลงจอดจริง ๆ ก็
ก็เลื่อนตามไปอีก เป็นกลางปี 2027 โน่นเลยค่ะ ซึ่งความล่าช้านี้มันก็ผูกกับความพร้อมของยานลงจอด Starship HLS ของ SpaceX ด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมาก เพราะต้องใช้ยานนี้พามนุษย์ลงไปจริง ๆ ใน Artemis 3
โอ้โห ต้องจับตา SpaceX เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นจุดคอขวดสำคัญเลย
แล้วฝั่งจีนล่ะครับ CLP ของเขาเป็นไงบ้างเห็นว่าไปได้สวย
ทางจีนนี่ต้องบอกว่าเขาทำได้ตามแผนเป๊ะๆเลยค่ะ แล้วก็สำเร็จต่อเนื่อง ล่าสุดนี่ชางเล่ 6 เพิ่งกลับมาโลกเมื่อเดือนมิถุนายน 2024 นี่เอง เอาตัวอย่างจากด้านไกลของดวงจันทร์กลับมาได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะคะ
โอ้โห ด้านไกลนี่มันยากเรื่องการสื่อสารไม่ใช่เหรอครับ
จะไปทดสอบเทคโนโลยีสำคัญพวก ISRU การใช้ทรัพยากรตรงนั้น เช่น พิมพ์สามมิติจากฝุ่นดวงจันทร์ ปูทางสร้างสถานี ILRS ของเขา แล้วก็ตั้งเป้าส่งคนไปก่อนปี 2030 ด้วย
โห จีนนี่เขามาแรงจริง ๆ นะครับ
ค่ะ ชัดเจนมาก
งั้นทั้งหมดนี้กลับมาที่คำถามเรื่อง Lunar Test Bed การใช้ดวงจันทร์เป็นที่ทดลองเทคโนโลยีไปดาวอังคาร สรุปณปี 2025 นี่คือเราพร้อมหรือยังครับ
ถ้าดูจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ ต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก ๆ ค่ะ ปี 2025 ถึง 2030 เนี่ย น่าจะเรียกว่าเป็นช่วงสาธิตเทคโนโลยีที่สำคัญมากกว่า
อ๋อ ยังไม่ใช่ฐานทดสอบเต็มรูปแบบ
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีที่ต้องทดสอบเยอะมากที่สำคัญสุดๆ ก็คือ ISRU ที่ว่าไป การใช้ทรัพยากรตรงนั้นให้ได้ เช่น หาน้ำแข็งมาทำน้ำ ทำออกซิเจน เชื้อเพลิง
ครับ
อย่างภารกิจ IM2 ก็พยายามทดสอบเจาะหาน้ำแข็งด้วยเครื่องมือ Prime 1 นะคะ แต่ยานมันเอียงเลยเจาะไม่ได้ แต่ตัวเครื่องมือก็ถือว่าทดสอบการทำงานได้ระดับหนึ่ง หรือการลองเอาฝุ่นดวงจันทร์มาสร้างอะไรต่างๆ อันนี้ทั้งนาซาทั้งจีนก็วิจัยกันหนักเลย
นอกจาก ISRU มีอะไรอีกไหมครับที่สำคัญ
ก็มีเรื่องพลังงานค่ะ ต้องมีแหล่งพลังงานที่เสถียรมากๆ อาจจะต้องเป็นพลังงานนิวเคลียร์เลย เพื่อให้อยู่รอดในคืนบนดวงจันทร์ที่มันยาว ต้อง 14 วันของโลก แล้วก็หนาวมากด้วย แล้วก็เรื่องการสื่อสาร การนำทางที่แม่นยำ อย่างที่ SLM ของญี่ปุ่นทำได้ดี ก็ช่วยตรงนี้เยอะ
สรุปภาพรวมก็คือการแข่งขันกลับไปดวงจันทร์นี้เข้มข้นขึ้นจริง ผู้เล่นหลากหลาย เอกชนบทบาทชัดเจนขึ้น แต่การสร้างฐานทดสอบเต็มรูปแบบเพื่อไปดาวอังคารเนี่ยยังเป็นเรื่องของทศวรรษหน้า 2030 โน่นเลย
ในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยแหละค่ะ 2025 ถึง 2030 ที่เราต้องจับตาดูผลลัพธ์ของ Artemis 2 การทดสอบลงจอดของ Starship HLS แล้วก็ชาง A7 กับ 8 ของจีน ผลพวกนี้จะเป็นตัวบอกเลยว่าทิศทางสำรวจอวกาศยุคต่อไปจะเป็นยังไง
ครับผม น่าติดตามมาก ๆ เลย ก่อนจะหมดเวลามีคำถามทิ้งท้ายให้ไปคิดเล่น ๆ นะครับ คือการแข่งกันของ 2 แนวทางหลักเนี่ย Artemis ที่เน้นเปิดกว้าง เอกชนเยอะ กับ ILRS ที่รัฐนำสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ มันเหมือนกำลังสร้างมาตรฐานที่ต่างกันเลยสำหรับอนาคตบนดวงจันทร์
อืม ใช่ค่ะ
ก็น่าคิดว่าสุดท้ายแล้วแนวทางไหนจะกลายเป็นบรรทัดฐานหลัก แล้วมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจ กฎหมาย การใช้ทรัพยากรนอกโลกที่เรากำลังจะเริ่มสร้างกันยังไงต่อไป เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ